ฮัลโหลทุกคนวันนี้เรากำลังจะไปพัทยากัน แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เราจะต้องขับรถไปหาเพื่อนก่อนนะที่บ้านเพื่อนแล้วเดี๋ยวเพื่อนจะขับไปต่อที่พัทยา เพราะว่าถ้าเราขับไปถึงพัทยาอาจจะไม่ถึงนะ <laughs> แต่ว่าไปถึงบ้านเพื่อนเนี่ยได้อยู่ <laughs> เดี๋ยวขับไปหาอายกันก่อนแล้วเดี๋ยวเวก็จะมาเจอที่บ้านอายเหมือนกันแล้วเดี๋ยวค่อยไปพัทยากัน ทาดา ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงบ้านอายกันแล้ว แต่ว่าอายยังไม่เสร็จนะ แล้วก็เวกำลังจะมาหาที่นี่ แต่ว่าเวแวะซื้อของอยู่เขายังไม่ถึงเหมือนกัน คือเพื่อนอะมาถึงแล้วเว้ย แต่เพื่อนหาไม่เจอบอกว่าเราเข้าผิดซอยทำไมเราเข้า32/1แต่เราเข้า30/1ก็ว่าแล้วแบบปกติบ้านอายมันแบบไม่ได้หน้าตาแบบนี้ปะวะ แบบปกติมันต้องมีป้อมยามนี่ไม่มี ก็คือเข้าผิดซอย แล้วเดี๋ยวจะให้เพื่อนมาหาแทน เพราะว่าแบบมันไม่รู้มันออกยังไงอะ โอ๊ยจะว่าตาย เฮ้ยมันแบบรู้สึกลำบากตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม ลำบากตั้งแต่ยังไม่ได้ไปนะโอ๊ย
นี่ก็คือขอหาทาง ออกจากซอยก่อน
ทาดา เพื่อนๆมาแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะไปพัทยากัน เดี๋ยวอายขับ <laughs> เพราะว่าปลอดภัยกว่า ตอนนี้เรายังรถติดอยู่แถวอะไรอยู่เลย
แถวสาทร
แถวสาทรอยู่เลย
แต่เราจะไปพัทยา
<laughs> แต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งก็รถติดเหมือนกัน ก็น่าจะถึงพอๆกันเนี่ยแหละ โอเคเฮ้ยทักทายแนะนำตัวก่อน อันนี้เว แล้วก็อันนี้อาย เดี๋ยวไปทักทายเพื่อนๆที่เหลือ
I wanna wake up.
ทาดา โอ๊ย ตาแสบ ถึงแล้วไม่ใส่แมส
แป๊บนึงกำลัง
ตอนนี้เราอยู่ที่ Cave Beach Club ใช่ปะ
ใช
ตอน่ นี้พวกนั้นก็ถึงแล้วเหมือนกัน เมื่อกี้เห็นพวกนั้นเดินตุยๆอยู่ เดี๋ยวเราจะเดินไปหาพวกนั้นกัน ตอนนี้เพิ่งจอดรถเสร็จ
If you're near me when it's nearly 6 a.m.
คนเยอะมากตั้งแต่ตอนขับรถมาแล้วคือรถเยอะมาก
I wanna move out
เห็นหรือเปล่าตรง นั้นมีก้อนหนึ่ง
of the city.
<laughs>
I can hear.
อุ้ยเกือบเอาเสื้อตัวนี้ของเหมือนเติ้ลมาทาดา
เฮ้ยนั่นนี่มันอยู่ในน้ำฆ่าเชื้อ
อาหารมาส่งแล้ว เมื่อกี้เพื่อนถ่ายไปประมาณ 1,000 รูป แต่เพื่อนยังไม่ได้รูป
ได้แล้ว
อ๋อ คนเนี้ย
ต้องคนนี้
ไม่มีทางได้ง่ายๆ คอนเซปต์คืออะไรนะมิว
คอนเซ็ปต์คือถ้าสมมติว่ารูปดี100เติ้ลต้อง110ถึงจะได้รูป ใช่ไหมเติ้ล ใช่
ถ้าไม่ถึง1,000 รูปคือไม่ได้
ไม่ถึง10,000รูปคือไม่ได้ค่ะ จบทริปนี้อาจจะไม่ได้เลยสักรูป ใช่คือทริปที่แล้วที่ไปหัวหินก็คือไม่ได้เลยสักรูปหนึ่ง
นี่ถึงโรงแรมแล้ว เรามาเป็นนอนที่ Movenpick เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นบ้าน
เป็นบ้าน
โอเค อุ้ยหล่ออ่ะซื้อมาแล้วหล่ออ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าบ้านกัน บ๊ายบาย ทาดา ถึงห้องแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้ไม่ได้พาทัวร์ห้องเลย เราจะพาทัวร์แบบเร็วๆ อันนี้คือ living room แล้วก็ตรงนั้นเป็นห้องนอน อุ้ยถ่ายเห็นไหมเนี่ย ห้องนอนทั้งหมด3ห้อง เรา
มิว เอ้ยลาเว แล้วก็ไอนอนด้วยกัน แล้วก็มิวกับ ช่างเหอะเองไม่ออก ตอนนี้สี่คนนั้นเขากำลังไอ้สามคนนั้นเขาไปทะเลกันแต่ว่าเรารออยู่ที่ห้อง เราเน้นสบายเราเน้นสบายทำคอนเทนต์อยู่ห้อง
ฮาราเปลี่ยนชุดอีกแล้ว งงค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ถ่ายไปได้แค่ประมาณคลิป TikTok 3คลิปรูปยังไม่ได้ถ่ายแต่ว่าเพื่อนจะไปขี่ ATV กัน ก็ต้องเปลี่ยนชุดเพื่อที่สำหรับการขี่ ATV ได้ โอเค ไปกันเถอะ ใส่หมวกด้วยเพื่อความ แบบดูลุคแบบแมนแมนครับ เท่ๆยัง นี่คือชุดขี่ ATV มึงเหรอ
ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
อ๋อตกใจนึกว่าใส่ชุดนี้ ATV ทักทายกล้องเร็วอ่ะไปแล้ว โอเคเงาจัง
ตามเรามาเข้าไปในห้องน้ำไหม
โอเคได้ปะ
เดี๋ยวนะมึงเปลี่ยนชุดที่3แล้วเหรอ
ใช่
งงมากแม่
สวยอ่ะ
งงไม่ไหว
ตอนนี้เรากำลังจะไปขี่ ATV กัน อยู่บนรถ
ได้กินแต่สุกไม่กินแต่สุก
กำลังสั่ง After ยำกันจะไปกิน แต่ว่าเถียงกันทุกเรื่องแม้กระทั่งว่าจะสั่งอะไรดุสิสุกดิบล้าไม่ล้าเผ็ดไม่เผ็ด
ไม่กินไม่กิน เมย์ไม่กินจินนี่ไม่กิน แต่จะบอก
ถึงแล้ว แต่แดดอย่างนี้จะขับยังไงนะ แล้วคือ15 โล
เชี่ยมองไม่เห็นเลยอ่ะ ไม่ได้เอาแว่นกันแดดเลย
นี่นะคะ ทาดา
มันดึงเกียร์ไม่ไหวมันดึงเกียร์ไม่ไหว
ไอ้นั่นไปไหนแล้ว อ๋อไม่ใช่พอดีไปต่อเล็บมาดึงเกียร์ไม่ได้ พอดีต่อเล็บมาอันนี้คือซ้อมอยู่นะครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะเอาจริงละ จะรอดไหมอะสงสารเวต้องนั่งกับเรา ตอนนี้เราบอกใกล้ๆจะครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวกำลังจะเข้าป่ากันเมื่อกี้แบบว่าสนุกมาก
ทางลูกรังนิดหน่อย
ทางก็เอื้อนิดหน่อยนิดหน่อย เดี๋ยวเขาจะมีโกโปรด้วยวันนี้
ใช่
นี่
เฮ้ยมาถ่ายรูปให้หน่อยดิเติ้ล
อันนี้คือแวะถ่ายรูปแต่ดูสภาพดิตั้งจะถ่ายยังไงวะ
ไม่เป็นไร
ถ้าทำคอนเทนต์ เดี๋ยวจะแปะรูปให้ดู น่ารักกรึบกรับ คู่นี้สลับแล้วเติ้ลไม่ขับแล้ว ต้องอายขับต่อ เป็นเหมือน ทาดาอันนี้เรากลับมาที่ห้องแล้ว ตอนเวลาประมาณ 1 ทุ่มกว่าเหนื่อยมากร่างจะแหละ ตอนนี้เรากำลังจะกินข้าวกันสั่งอาเซยามา
ใช่ เพราะว่าเรานั้นเป็นคนแซบแซบเราก็เลยต้องกินอะไรแซบแซบ
ยำเหรอ
อ่ะ ทำไมเรายืนกินกันเหรอใช่
ทาดา โอ้ น่ากินมาก จริงปะเนี่ย ทาดา สวย สวยมากเลยอ่ะเพื่อนๆทุกคน เรื่องเข้าสู่เพจร้านอา บอกอร่อยมาก อร่อยมากปูคือแบบดื้อมาก สดมาก ตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าวเที่ยงกันที่มุมอร่อย แต่ว่าเมื่อเช้าคือเพื่อนๆเขาตื่นไปทำคอนเทนต์ที่ทะเลกันแล้ว แต่
ไม่ตื่น
ห้องนี้ไม่ตื่น ไม่มีใครมาปลุกเลยหลับกันสองคนไม่รู้เรื่อง ก็เลยไม่ได้ทำคอนเทนต์เมื่อเช้า
And in her cartwheels, gonna make it sure she's not let down.
วางไว้อยู่ อะไรออกกระเทียม คิมชอบมากกระเทียมแต่ว่าคิมไม่กิน
ไวอ่ะ
กำลังออกอากาศอยู่ในช่อง ตอนนี้เรากำลังจะเรียนออนไลน์กัน แย่จริงกลายเป็นเด็กมหาลัย
จริงตั้งใจเรียนอย่างหนักเนี่ย
เนาะ
ทุกคนนี่มันเรียนโซฟาหมดเลยเหรอวะ
เรามารีวิวเพื่อนๆกันดีกว่า ส่วนเด็กปีหนึ่งคนนี้เขากำลังจะเรียนอะไรครับ
เรียนเนาะ
เรียนอะไรไม่รู้
109 Entrepreneur กูหนี Marketing มาเพื่อมา Entrepreneur
<laughs>
อ้วนมากเลยอะแล้วก็สภาพเป็นศพด้วยนะ
ไหนรีวิวการตัดสินใจที่จะซิ่วเพื่อตามหาความฝันหน่อยให้เพื่อนๆ
เป็นการตัดสินใจที่ดีมากแล้วก็ถูกมากเพราะกูไม่ต้องมานั่งร้องไห้ทุกวันอีกแล้วร้องไห้ทุกวันมัน suffer มากนะคะ
ทุกคนถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเรียนแล้วไม่ใช่ก็อย่าไปทนเลย อ้าวแล้วพวกเราทำอะไรกันอยู่
ทนอยู่นี่ทนอยู่ทรมานมาก
โคตรเฮียเลย เรียนนี่มีความสุขจริงๆเลย
ไม่ชอบเรียนไม่ชอบดีด้านการศึกษา
ไม่ชอบเอาดีด้านการศึกษา
ชอบ
เรียนออนไลน์กายออนเบส อาจารย์บอกว่าจะอัพคลิปให้เราก็เลย หยุดหยุดหยุดเลิกดูแหละ เดี๋ยวค่อยกลับไปดูที่บ้านดีกว่า เรามาทำ TikToker กันดีกว่าอ่ะดีใจไหมมีคนมาเล่นด้วยแล้ว
ดีใจมากเมื่อกี้เหงามากเหงาเป็นชั่วโมงเลย
ทุกคนเรียนหมด
นึกว่าต้องรออีก2 ชั่วโมงอกแตกตายแน่นอน
จริง รออีกแค่5 นาทีเท่านั้น
ครับ เฮ้ยเราใส่แต่แบบสีดำเริ่มถ่าย
มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมมีคนไม่ชอบ
คนไม่จับ เราอะ เริ่มเปลี่ยนชุดอะมาตั้งแต่บ่าย 2:30จนตอนนี้จะ4 โมงแล้วเว้ยแม่งยังไม่เสร็จกันเลยก็เลย ไปก่อนละกัน
ไปก่อนเพราะเดี๋ยวต้องแย่งกันถ่ายรูปอีก
ใช่เราก็จะไปถ่ายรูปกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะให้พวกนั้นตามมา
เดี๋ยวระวัง
จะได้อาบน้ำสักทีโอ๊ยโอ๊ยจะได้ว่ายน้ำสักทีไม่ใช่อาบน้ำ <laughs> แล้วดูนะคนที่ใส่เอาชุดคลุมอาบน้ำไปใส่ก็คือเสื้อมึงก็คือแบบเตรียมพร้อมดำน้ำแล้วมึงยังจะเอาชุดคลุมไปใส่ งงอ่ะ สรุปนะว่ายนะก็ไม่ได้ว่ายน้ำถ่ายรูปไม่เสร็จสักทีถ่ายมาชั่วโมงนึงละจนฟ้าเริ่มมืด คงไม่ได้ว่ายแล้วนะครับ <laughs> ถ่ายรูปไม่เสร็จสักทีอ่ะ วันนี้เราก็ถ่ายรูปและ TikTok ไปประมาณ 1,000 ล้านคลิปและ 1,000 ล้านรูป ก็ยังไม่เสร็จ
ถ้ากูใส่แว่นนั้นมันจะกลายเป็นคนตาบอดเอามาลองดู
ใครตัวเล็กสุดในกลุ่มกู
เฮ้ยรอด้วยรอด้วยได้ไหม
ไม่ใช่ไม่ถึงส่วนสูงอะ
รอดมาเร็ว
เจนนี่แน่นอน
ดึงไว้ค่ะดึงไว้ มันใจสามนิ้ว ดึงคนเจ็ดคน ต้องกระโดดเฮ้ยย่อหน่อยไม่เห็นเลยมาเกาะมาเกาะมาเกาะปีนมาปีนมา
ลอตเตอรี่ไหมครับ
เกาะมาโอ้หนักหนัก
ชุดที่น่าจะประมาณ6ของวันนี้เดี๋ยวเราจะไปถ่ายแบบคอนเทนต์ทะเลกลางคืนกัน หาทำมากกว่านี้ หาทำไม่ไหวละ เหนื่อยล้าเอ้ยเมื่อกี้สั่งพิซซ่ามากินแต่ลืมถ่ายเพราะหิวมาก
อร่อยมาก
เฮ้ยนี่ไม่ได้แต่งหน้านะแต่หน้าสวยมาก
แต่งหน้ามา
กองซ้อนกองนะคะ
คนนี้เขาเป็นคนไปนะคะ
พี่ปีนออกแต่อ่างได้ปะ
มันนิ่มมาก
สองคนนี้เป็นอะไรอ่ะสองคนนี้เป็นอะไร
นี่คือโซเชียล
ขอให้รูปหน่อยค่ะขอให้รูปหน่อยค่ะ
นี่คืออุ๊ย
ได้
อุ๊ยอุ๊ย
อะไรอ่ะคนแป๊บนึงนะคนนี้เป็นอะไร
ให้เซ็นด้วยไหม
อย่าค่ะ Privacy ต้องมาก่อน
อะไรนะ privacy ต้องมา ก่อน
Privacy first
เราไม่เป็นไรเราแบบรักแฟนคลับเรารู้ว่าที่เรามีวันนี้ได้เราก็มามีเพราะแฟนคลับไง
ค่ะ
กดปิดคลิปเลยกดปิดคลิป
เราก็เลยรู้สึกว่าแบบ
กดปิด <laughs> นี่เขาเป็นคู่หูกันจริงปะคะ เฮ้ยกินถ้ากูต่อยมึงอย่างเงี้ยตายปะ
ไม่ตายเพราะอะไรรู้ไหมคะ
ทำไม <laughs> ทำอะไรโชว์กลิ่น โชว์กลิ่นปั๊บ <laughs> What the fuck แม้ในใจอ่ะ
ค่าตัว 200,000นะมีตังค์ใส่ไว้ไหม
มี2 บาท
เอาไปแค่นี้พอ2 บาท
งง ชิมิโนโกะไม่รู้นะกูจะไม่โอเตียนตัวคนนั้นไม่สนใจเลยมองด้วยสายตาเหยียดด้วยอะเมื่อกี้
นี่ไม่รักเพื่อนเลย
จินนี่คือแบบมึงเอากูมาทำอะไรตรงนี้
ทุกคนระวังนะคะตอนนี้นะขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่
ป่าไม่สน อันนี้คือได้ห้ามพูดคำบนหัวเติ้ล
คืนนี้ห้ามมาเล่นโอเคไหม เคมห้ามต่อไปหน้า
ชดา Good morning เรากำลังจะไปคาเฟ่กันในวันนี้วันนี้วันละวันนี้วันละ วันนี้วันสุดท้ายเรากำลังจะกลับแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะแวะคาเฟ่ก่อน
ดูฝ่าไฟแดงพอดีเลย
But you.